สวัสดีครับท่านกำลังรับชมช่องชรินมิกเซอร์นะครับวันนี้พาครอบครัวมาเที่ยว
ใส่เลยใส่เลยลูกมันร้อนแสบตา
สกายวอล์ควัดเขาตะแบกนั่นเองนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับผม นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่เที่ยวไหมลูกนี่พาเที่ยวอีกแล้ว
รถได้ลูกเอ้ย
ว้าว สรุปว่ามีงานวัดใช่ไหมเนี่ย พอเราเลยลานจอดรถมาเราก็จะเป็นทางเข้าสู่ข้างในนะครับผม จุดทำบุญแลกเงินทำบุญได้นะครับ แล้วก็ ทางขึ้นจะอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม อันนี้คือคล้ายๆเหมือนว่า ทางเข้านั่นเองนะฮะแล้วก็จะอ้อมไปสกายวอล์กอยู่บนนู้นหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่งมาครั้งแรกนะครับผม สำหรับวันนี้ มาพิชิตเขาตะแบกพร้อมๆกันนะครับ สวยนะ อ่ะ ผมบรรยากาศก็ดี แต่แดดร้อนหน้าหนาวแดดร้อนโอเคไป เรา
จริงๆชอบนะคะนั่นแหละปล่อยมือย่าแล้วก็ปม
อ่าฮะ
นี่ชอบ
เดินเองแล้วอะ มาเร็วไอ้ถ่ายรูปเหรอลูกเหรอ แจ๋ว ว้าวสกายวอล์ค หนองตะแบกครับผม ก็จะมาเจอกับอุโมงค์ต้นไผ่นะครับ ถ้าจะไปไหว้ หลวงพ่อ โสธร นะขึ้นวิหารหลวงพ่อโสธรตรงไปนะครับแต่ไปสะพานกระจกเลี้ยวซ้ายแล้วก็อ้อมภูเขาไปนะครับ
ง่วงนอนเลยลาวไปไปไปแม่ย่าอุ้มมา
ไป อ๋อนี่ร่มรื่นมากเลยครับผม นะ
เออเก่ง
เดี๋ยว ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับร่มรื่นนะ ถ้าบนสะพานกระจกน่าจะร้อนไม่มีหลังคา
สู้ๆสู้ๆนี่สู้ๆยังไม่ถึงครึ่งทางเลย นะจ๊ะ แล้วก็มีจุดพักเรื่อยๆนะครับ ไม่ไหวก็ พักก่อนแล้วก็เดินต่อนะครับ ไม่ร้อนครับ มัน ความชันนะครับดูนะฮะ ชันมากเลย พื้นด้วยพื้นปูนนะครับ ถ่ายรูปไหม <coughs> สายไหมไม่มีแรงแล้ว ประมาณ20 นาทีครับเราก็ได้ขึ้นมาถึง เหมือนยอดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เพื่อนๆที่มาไม่ต้องกลัวมีห้องน้ำอยู่ข้างบนด้วยนะก่อนขึ้นมาก็ ก่อนขึ้นก็มีห้องน้ำแล้วก็ถึงข้างบนนี่ก็มีห้องน้ำนะครับไม่ต้องกลัว นะ เราก็มาถึงจุด ผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือยังบันไดนะ บันไดสะพานอะไรนะสกายวอล์คไม่แน่ใจว่าถึงหรือยัง แต่ข้างบนนี่เป็นทางเรียบแล้วครับ มาชมวิวได้ นะครับจุดชมวิว ก็มีรถเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าขึ้นมาทางไหนนะ เราไปดูเห็นวิวรอบภูเขาเลยครับ นี่ สะพานสกายวอล์ค อ๋อ ถ้าขึ้นวิหารหลวงพ่อโสธรเมื่อกี้ขึ้นมา แล้วก็ลงทางนี้ได้ มันก็เหมือนทางลัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ ซื้อบัตร นะครับที่ร้านค้าสวัสดิการข้างล่าง ซื้อบัตรขึ้นสะพานกระจกเราขึ้น กี่คนก็ต้องซื้อบัตรนะครับบัตร ต่อท่านนะครับ40 บาท นะ แล้วก็ ซื้อบัตร ขึ้นสะพานกันนะครับ มันแล้วได้บัตรมาแล้วครับแล้วก็ ไปขึ้นได้เลยครับผม ขึ้นได้เลยเราไปใส่รองเท้ากัน
ขึ้นไปแล้วแล้วก็ใส่รองเท้ากันไปเก็บรูปสวยๆแล้วก็กลับ ข้างในไปใส่รองเท้าข้างใน ใช่ครับ
รองเท้าอยู่ข้างในนั่นแหละครับ
ใช่แล้วก็รับรองเท้ากันจุดนี้นะครับผม
ต้องควนเชือกก่อน พอเลย
ครับ ครับผม เอ้ยจ้ะ ก็ไปเลยไปเลยไปเลย เดินไปเลยลูก
เดินนิ่มกันแล้ว หยิบกูไปทำไมล่ะ
ถ้ากลัวความสูงอย่าลง เฮ้ย
อ๋อถ่ายรูป มึงก็ถ่ายรูปให้มันหน่อยเดียว
เฮ้ย
นี่ตรงนี้ก็ได้นี่
ว้าว เฮ้ยวิววิว
ถ่ายรูปดูกัน
วิววิวเอ้า
มาตัวท้ายปีครับ
อุ้ย <laughs> ครับโทษครับ
อุ้ยมือกลัวนะ ไปตัวเลย เอาเหมือนพี่ไปแล้ว
ดูครับเดินมาเลยครับสควิดเกมครับ <laughs> กระโดด ดูนะฮะ ว้าวดูนะครับ
อ่ะ
โอ้
เออ นานๆทีมลูกเอ้ย
นี่นี่ นี่กลัวไหม ปล่อยได้แต่อย่าให้ไปทางนี้ มาหาอามาเร็ว
มาหาไป
นี่ นี่นี่เดิน
เอาไหม
เฮ้ย
มินี่เหมือนรู้อ่ะ
รู้ไหมลูก นอนเลย
มินี่เหมือนมันรู้เลยปะเจ๊ไอ้ไหนวะ
โอ้ นี่นี่ขา แต้มไหม แต้มแต้มไหม โอ้
ยัง
สูงนะครับเนี่ย สูงมากเลย
ความดันขึ้นแล้ว
ทำไมย่ากลัวเหรอ อ่ะวอล์กนี่นะครับ
นี่ดูอะไรทำอะไรดาวมดทำอะไรนี่ เออ
ไปเลยครับเดินได้เลยครับ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว เขาไปเอาเกลือก่อน
สกายวอล์กนะฮะโอ้โห ไปครับเดินไปเรื่อยๆครับผม เดินไปเลยครับโน่นทางออกอยู่นู่นครับผมไปเลย ครับโทษนะครับเลย โน่นข้างล่างนะครับที่เราเดินมาแล้วอ้อมภูเขาลูกนี้แล้วมาถึงสกายวอล์กนี่นะครับ ถึงทางออกแล้วครับ โน่ แดงเลย
ที่ใบตรงมันเป็นกลมๆมัน
ใช่ มาโทษนะครับ
ง่วงนอนง่วงนอนแล้ว อย่าง่วงนอนแล้วนะกูง่วงนอนแล้วนะ
ง่วงนอนได้ไหม
เดี๋ยวเถอะอาเดี๋ยวเถอะเอ้ยยี่หูยี่ตาแล้วลูกกู
โอเค ถึงทางลงแล้วครับผม ก็ใช้เวลาอยู่บนสกายวอล์คแป๊บเดียวนะจะอยู่นานก็ได้แล้วแต่ มันร้อน นะครับมันไม่มีหลังคา นะ วิหารหลวงพ่อโสธร นั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาถ้าอยากไม่เดินไกลนะ ขึ้นทางชันมาเลยครับ ขึ้นทางชันแล้วข้างบนแล้วก็ลงนะครับก็จะถึงสกายวอล์คไวแต่ถ้าอยากจะพิชิตยอดเขาก็ต้องเดินอ้อมนะ ประมาณ สัก1 กิโล ไม่แน่ใจนะไม่ได้วัดระยะทางนะแต่ก็ เร้าใจดีครับ กว่าจะ เดินถึงสกายวอล์กก็ออกกำลังกายไปในตัวนะครับผม ถึงทางออกแล้วนะจ๊ะ ลงไปก็ ถึงวัดพอดี ถึงวัดละ อาหารการกินพร้อมห้องน้ำพร้อมไม่ต้องกลัวนะครับว่า มาจะหิวนะเอาตังค์มาอย่างเดียว <laughs> โอเคครับผม สำหรับชลินมิกเซอร์นะครับวันนี้ พามาเที่ยววัด เขาตะแบกสกายวอล์กนะ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เป็นสุข เนาะพวกเรามีความสุขพวกเรามีใจ สายบุญสายทานเนาะกำลังหลั่งไหลกันมาน้อมรับใจบุญสาธุชนคนใจ